สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ <laughs> เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่อง ผลการจับฉลากยูโรป้าเนาะนะครับผม ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็วันนี้อยากมาคุยกับเพื่อนๆนะครับว่าเฮ้ยเราเจออะไร แบบนี้นะครับมันโอเคไหมนะครับผมเกี่ยวกับผลการจับฉลากยูโรป้าในปี 2024-25 นี้นะครับก็ แน่นอนนะครับทุกคนน่าจะ รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าผลมันออกมายังไงแล้วก็วิธีการจับฉลากในปีนี้มันงงงวยนะสำหรับผมนะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันไม่เหมือนเดิมเนาะนะครับผม เรามาพูดถึงกติกานะครับผมในการจับฉลากในปีนี้กันดีกว่าผมขออนุญาตอ่านจากข่าวเลยนะครับ ก็คือ ของอันนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าของอะไรเนาะนะครับผม ผลสรุปการจับฉลากเนาะนะครับผมยูโรปาลีกนะครับในปี 2024-25 ในรอบ36ทีมนะครับผมแบบใหม่ นะครับ แมนยูเนาะนี่คือเขาเต็งหัวข้อข่าวเลยนะก็คือแมนยูนะครับไม่แข็งมากสเปอร์ ควงโรม่านะครับเจองานหนัก นั่นแหละคือเราเจอกับทีมที่ไม่ได้แข็งมากแล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบ ลึกนะครับดีมากๆเลยนะครับผม ในวันที่30สิงหาที่ผ่านมาเนาะสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่านะครับจัด พิธีจับฉลากฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับปี 2024-25 ในรอบ league phase เนาะซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่ปรับรูปแบบการจับฉลากใหม่ จากรอบแบ่งกลุ่ม36ทีมนะครับผมเป็น league phase นะครับผมเพิ่มเป็น36ทีม งานเพิ่มครับงานงอกนะสำหรับทีมใหญ่ที่เล่นหลายรายการนะครับ การจับฉลากนะครับแบ่งเป็น4โถอันนี้คือฟังให้ดีๆเลยนะ ผมงงตรงนี้มาก แต่ก็อ่านไปอ่านมาเข้าใจแล้วนะครับ การจับฉลากแบ่งเป็น4โถนะครับผมตามค่าสัมประสิทธิ์นะครับโถละ9ทีมนะครับอย่างไรก็ตามแต่ละทีมนะครับแต่ละสโมสรจะได้เจอแค่8ทีมเท่านั้นจากทั้งหมดนะ แบ่งเป็นเหย้า4ทีมเยือน4ทีมนะครับ ซึ่งจะจับฉลาก คู่แข่งขันนะครับจาก4โถ โถละ2ทีมนะครับโดยจะเจอกับคู่แข่งแต่ละโถ1ทีมนะครับ เป็นเหย้า1ทีมนะครับแล้วก็เป็นเยือนอีก1ทีมนะครับพูดง่ายๆก็คือ เขาจะแบ่ง ออกเป็น4โถนะครับโถละ9ทีมนะครับแล้วเราจะสามารถจับฉลากเจอนะก็คือทั้ง4โถเนี้ยเราจะเจอโถละ2ทีม แบ่งเป็นเหย้า1ทีมเยือน1ทีม เหย้า1เยือน1ใน1โถเพราะฉะนั้นเราจะเจอทั้งหมด8แมตช์ ถ้าใครงง ไปอ่านให้เข้าใจแล้วจะเข้าใจเหมือนผมเองนะครับในรอบ league phase นะครับจะแข่งขันในวันที่25กันยายน2024นะครับถึง30มกราคม2025นะครับ ทีมจากทีมชาติเดียวกันนะครับผมทีมจากชาติเดียวกันจะไม่เจอกันนะครับซึ่งทีมที่จบ 1-8 จะผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายทันทีโดยที่ไม่สนนะครับเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นก็คือแต้มดีสุดนะครับผมคือ8ทีมอะเข้ารอบเลยนะครับรวมทั้งหมดนะ36ทีมแต้มดีสุดก็คือเข้ารอบเลยนะครับส่วนอันดับ1ถึง24นะครับผมจะไปเตะรอบเพย์ออฟเย่าเยือนหา8ทีมที่เข้ารอบนะครับโดยอันดับนะครับ1ไม่ใช่1ดิ6ไม่ใช่9ถึง16นะครับผม9ถึง16เนาะจะได้เป็นทีมวางนะครับและเป็นเจ้าบ้านในเลข2นะครับผมและทีมที่17นะครับถึง24นะครับจะไม่ใช่ทีมวางนะครับและได้เป็นทีมเหย้าในเลข1เพราะฉะนั้นใครที่เป็นทีมเหย้าในเลข2ครับเตะในบ้านในเลข2อ่ะแม่งโคตรสำคัญเตะในบ้านตัวเองในนัดสุดท้าย โอ้โหแฟนบอลบ้าคลั่งแน่ๆนะครับผมแต่ก็เราไม่อยากเข้าไปรอบเพย์ออฟอยู่แล้วครับเราอยากจบที่8แล้วก็เข้ารอบ16ทีมสวยๆถูกไหมเพื่อนๆนั่นแหละ โดยขณะที่นะครับผมอันดับ 25-36 จะตกรอบทันทีนะครับไม่ได้ไปต่อในศึกยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับก็คือตกไปเลยคอนเฟอเรนซ์ก็ไม่ได้เล่นนะครับผม ซึ่งผลการจับฉลากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสเปอร์นะครับ2ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษโรม่าจากคาโซเซเรียอานะครับผมและทีมที่น่าสนใจมีดังต่อไปนี้เพราะฉะนั้นครับเรามาพูดถึง3ทีมนะที่น่าสนใจโรม่า เนาะจากอิตาลีนะครับผมก็คือได้พบกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมบาก้านะครับดีนาโมเคียฟนะครับแอตเลติกบิลเบาในเกมเยือนนะครับผมแล้วก็ ในเกมเหย้านะครับผมในเกมเหย้าเนาะจะเจอ แฟรงก์เฟิร์ตบาก้าดีนาโมเคียฟนะครับผม แอตเลติกบิลเบาในเกมเหย้านะครับส่วนเกมเยือนจะเจอกับทางสเปอร์นะครับอาแจ็ค อัสมานะครับอาแซกอัสมาเนาะ ยูนิยงเซง ซิลัวนะครับผมIF นะครับ S Spot นะครับผมในเกมเยือนนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ส่วนทางสเปอร์นะครับผมจะพบกับโรม่านะครับ RZ นั่นแหละนะครับ RZ นะครับผมอันไหนล่ะไหนเอานี่ไงสเปอร์ RZ อัตมานะครับผมคาราบัตนะครับผม IF F Spot นะครับผมในเกมเหย้านะครับแล้วก็พบกับ กลาสโกเรนเจอร์นะครับผม เฟรันวารอส กาลันตาสลายนะครับผม F ฟันไฮนะครับผมในเกมเยือนนะครับส่วนของแมนยูของเราครับก็ถือว่าได้งานที่ โหบางทีมผมอ่านไม่ออกบอกเลย ถ้าไม่เข้ารอบ8ทีมนะโดนด่าแน่ๆ <laughs> ในเกมเหย้าครับเราเจอกับกลาสโกเรนเจอร์นะครับผม PAOK นะครับผมแล้วก็ โบโดโบโนกิวนะครับผมทเวนเต้ในเกมเหย้าเนาะนะครับผมแล้วก็พบกับ ปอโต้นะครับ เฟเนบาเช่ วิตอเรียพาเซนนะครับผม FC SB ในเกมเยือน คือเราเจอกับทีมที่ไม่แข็งนะ เอริกเทนฮากนะ ต้องทำให้มันดีนะครับอย่างเกมที่ทีมที่ผมอ่านไม่ออก <laughs> อย่าง ทีมไหนบ้างอะที่เราคิดว่าน่าจะชนะได้แน่ๆFC FB อย่างเงี้ยนะครับผมคือทีมอะไรก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผม วิตอเรียพาเซนอย่างเงี้ยครับผมควรชนะนะครับผม เฟเนบาเช่ก็ไม่รู้สินะครับผมว่าทีมเขาเล่นดีนะเฟเนบาเช่แต่ว่าเราก็ควรจะชนะเหมือนกันนะครับ โบโดกิวไอ้นี่ก็ทีมไม่รู้จักนะครับผมก็ ถ้าผมอ่านผิดขอประทานอภัยนะ ผมขออนุญาตอ่านว่าโบโดกิวโบ โดกิวนะครับ พวกนี้ก็คือน่าจะชนะ PAOK อย่างเงี้ยครับผมก็มันชื่อคุ้นๆอยู่แต่ก็เราไม่น่าจะแพ้นะครับผมสำหรับทีมที่ อยู่ในกลุ่มไม่ใช่กลุ่มดิที่จับฉลาก นะครับมาเจอเรานะครับที่เราจับฉลากไปเจอเขาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการจับฉลากที่เราไปเจอเขานะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนตัวของผมเองนะผมคิดว่า แมนยูเป็นงานไม่ยากเว้ย มันไม่ยากจริงๆนะที่เราจะเอาชนะแล้วก็ เราเข้าสู่รอบ8ทีมได้เพราะฉะนั้นเอากำลังใจไปเชียร์ นักฟุตบอล เชียร์ทุกคนนะครับที่ลงเตะ ในศึกยูโรปาลีกในปีนี้ครับแล้วก็รายชื่อ25คน ออกมาตอนแรกแม่งตกใจไว้ลืมอ่านหัวข้อ คือไม่มีชื่อของไมนูอ่ะกับกานาชากานาฉายกานาโช โอ้โหยึดเข้มึงไม่เอาไมนูกับกาน่าไปจริงๆเหรอคิดในใจ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เนาะกาน่ากับตัวไมนูนะครับผมเขาได้โควต้าเขาเรียกว่าอะไรนะเด็กสโมสรอะไรประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับผมก็สุดท้ายก็คือกานาโชกับไมนูก็ได้ไปนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครที่ดูคลิปอยู่นะครับผมที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ช่องรบกวนหน่อยคนละหนึ่งจึกเราเชียร์ด้วย passion ครับเราไม่ได้เชียร์ด้วยข่าว <laughs> นะครับผมก็ถ้าข่าวไหนที่มันผิดข่าวไหนที่ ผมพูดแล้วอาจจะ มันไม่ตรงอ่ะก็ขอประทานอภัยด้วยหรือแม้กระทั่ง ชื่อนักเตะชื่อทีมบางทีมนะครับที่ผมอ่านแล้วเป็นแบบ อ่านไม่ตรงบ้างนะครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยผมเชียร์ด้วย passion เชียร์ด้วยวิธีการเล่นของทีมแล้วก็เชียร์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยกันครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย